งานร้อนงานด่วนแต่ได้หน้าได้ชื่อเช็คดูค่ะ คุณมีเลข1ในตำแหน่งที่ 8 ของเบอร์โทรศัพท์มือถือที่คุณใช้งานอยู่หรือเปล่า ถ้าใช่รับชมได้ในคลิปนี้ใครก็ตามที่มีเลข1อยู่ในตำแหน่งที่ 8 ของเบอร์โทรศัพท์มือถือที่ใช้งานอยู่นะคะครูทิพย์บอกเลย คนคนนั้นจะต้องมีพลัง power พอสมควรในการทำงาน งานที่เข้ามาหาเขามักจะเป็นงานร้อนๆงานเร่งรีบต้องแข่งขันทั้งเวลาและผู้คน ต้องคุมคนด้วยที่สำคัญ ดาวอาทิตย์เป็นดาวการงานตำแหน่งค่อนข้างเป็นตำแหน่งผู้บริหาร อายศศักดิ์เขาว่าให้ทายอาทิตย์ ใครก็ตามที่มีเลข1ในตำแหน่งของหน้าที่การงานบอกเลยค่ะ คนคนนั้นมีโอกาสที่ได้ผลประโยชน์จากการทำงาน และผู้ใครบ้างล่ะที่เหมาะนักเรียนนักศึกษาข้าราชการ คนทำงานนักบริหารเจ้าของกิจการค่ะ และนี่คือการวิเคราะห์เลขโทรศัพท์มือถือที่อยู่ในตำแหน่งของหน้าที่การงาน อย่าลืมส่งต่อเกร็ดความรู้แบบนี้ให้เพื่อนๆได้รับรู้ด้วยนะคะครูทิพย์895พร้อมเอามาฝาก